สวัสดีครับวันนี้ครูคุณเรือเปิดอีกแล้วนะครับ
เอาน้ำแข็งไหมัล่ะ
นี่คร บตากุ้ง กุ้งทอดเมื่อกี้กุ้งทอดนี่ แล้วก็มีคุณยุ้ยตำส้มตำให้
เอ่อ present หน่อยสิคะ
เอาพูดเองดิ
ทำไมคนถ่ายหน้าดำเธอล่ะ
ไม่ได้อะตะกล้องตะกล้องพ่อ
นี่นี่นี่
กุ้งกุ้งทอดครับ
กุ้งย่างครับ
เป็นคนพม่า พ่อเป็นคนพม่า
รู้ไหม อะไรเผาอยุธยา
กุ้ง
ถูกต้องไม่ใช่พม่านะ
นี่ครับ ก็คือเอาเนี่ยถ่ายวิดีโอทุกวันนะครับ ไม่ถึงเราจะถ่ายรูปใน Facebook
อืม
เราก็กดเข้ามาในที่หัสกรกิ่งเงินช่องผมได้เลยนะ
อืม
ใน Facebook หรือว่า TikTok
อืม
จะมีช่อง
อืม
กดลิงก์ไปได้เลยนะครับ
อืม
มันก็ คุณรวมก็หั่นมะละกออยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วคุณยุ้ยอะ
ทำน้ำพริกกุ้งย่างค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ผมว่าเป็นตากล้อง
อ่า
นี่ครับ นี่คือสภาพของกุ้ง ขอให้เป็นกำลังใจกุ้งด้วย
อืมสงสารกุ้งจังเลย
อืม
อุ๊ยเป็นกำลังใจให้กุ้งด้วย
ก็สงสารไปแหละ แล้วเรามีสองช่องนะครับ ช่องผมคือพร้อม Channel
ใช่
ใช่ครับ แล้วก็ วันนี้ขอลาตัวก่อนนะครับ
ขอตัวลา
ขอตัวลาก่อนนะครับ
ไม่ใช่ขอลาตัว